หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกิน ก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมกหรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ขอเชิญท่านรับฟังรายการ มก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรพบกับทีมงานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนธกส ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ในพื้นที่จังหวัดลำพูนและเชียงใหม่กู้วันพุธ หกนาฬิกาสามสิบนาทีแถว เจ็ดนาฬิกา หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะและเป็นสถานีวิทยุเพื่อสัตว์แห่งแผ่นดินเจ้า สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน ปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนะเจ้าและทีมงานโดยเฉพาะฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและก็กลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนและจังหวัดเชียงใหม่อยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังเป็นประจำข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้าก็คงจะเริ่มกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกู้วันพุธหกโมงครึ่งแผ่วเจ็ดโมงเช้า หกนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่วหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นสายสุดแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงผ่านเว็บไซต์ Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่สลับสับเปลี่ยนมาแบ่งปันความรู้ด้านการเกษตรโดยเฉพาะการใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะเจ้า ท่านฟังคะตอนนี้เราอยู่กับท่านผู้ช่วยอุทัยพิมพ์ไกลค่ะผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนนะคะที่ได้รับมอบหมายจากท่านมาโนชบัวองค์นะคะผู้อำนวยการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนค่ะวันนี้เราคงจะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องของโครงการธุรกิจชุมชนสร้างไทยเพิ่มเติมจากท่านมาโนชบัวองค์นะคะท่านผอ.ที่คุยให้พวกเราทราบช่วงแรกละค่ะแล้วก็วันนี้มาต่ออีกโครงการหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งเสริมการให้กลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะคะทำอย่างไรจะใช้น้ำอย่างยั่งยืนเราไปขอความรู้กันต่อค่ะกับท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการธกส.ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนท่านผู้ช่วยอุทัยพิมพ์ไกรทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกกับแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ตามโครงการที่เกิดความร่วมมือกันนะคะระหว่างกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแล้วก็ทางธกส.นะคะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้ดีขึ้นนะคะก็มีท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิโรจน์อิมพิทักษ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านที่สิบสามและท่านเองก็เป็นที่ปรึกษาท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลด้วยแล้วก็เป็นนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านที่ยี่สิบแปดนะคะที่ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางเมื่อปลายปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้เรามาติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆของโครงการในส่วนของธกสกันบ้าง เรื่องแหล่งทุนต่างๆ และโครงการพิเศษ เรียนเชิญค่ะท่านผู้ช่วยอุทัยพิมพ์ไกร สวัสดีค่ะท่านผู้ช่วยผอ.ค่ะ
สวัสดีครับคุณแสงเทียนครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรผู้รับฟัง สถานีวิทยุอยู่นะครับ
ค่ะ
ก่อน อื่นก็ต้องขอบคุณทางสถานีนะครับที่ให้โอกาสทางธกสนะครับมาพบกับพี่น้องเกษตรกรในรายการมก.พบประชาชนนะครับ
ค่ะ
เราก็คง ผมว่าเรามีความโชคดีนะครับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ ระบบชลประทานยังเข้าไม่ถึงเนี่ย เราได้ร่วมมือสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งปางนะครับธกสนะครับ เพื่อที่จะร่วมกันพัฒนาแหล่งน้ำนะครับโดยการบทบาทในการพัฒนาแหล่งน้ำทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง นะครับที่จะหาพื้นที่ที่เหมาะสมหรือหาพื้นที่ที่มีเกษตรกรผู้ประสงค์จะใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตร นะครับแล้วก็ไปดำเนินการพัฒนาให้ขุดให้นะครับหลังจากขุดให้ก็จะต่อ ท่อหลัก ที่ภาษาบ้านเราก็เรียกว่าท่อเมนนะครับเพื่อ พัฒนาเอาน้ำออกจากบ่อมาให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้นะครับ สำหรับการที่ผ่านมาเนี่ย ที่ความเป็นที่ทางธกสต้องร่วมมือกับสำนักทรัพยากรเนี่ยก็เนื่องจากว่า มีน้ำแล้ว มีการเกษตรแล้ว ที่ผ่านมาก็จะพบว่าไม่ค่อยจะ มีความยั่งยืนหรือขาดการบริหารจัดการที่ต่อเนื่องนะครับอาจจะเนื่องด้วยหลายๆปัจจัยซึ่งผมจะขออนุญาต เล่าให้ฟังจนตั้งแต่ต้นจนจนท้ายเลยนะครับ สิ่งที่ธกสสามารถที่จะสนับสนุนได้เนี่ย เรามองอย่างนี้ครับ เรามองเรื่องของความยั่งยืนของการใช้น้ำแน่นอนครับการขุดน้ำบาดาลการ พัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเนี่ยทำครั้งเดียวมันก็ใช้ได้ตลอดไปแต่ทำยังไงจะให้ใช้ได้ตลอด มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการลงทุนครับ ในส่วนของธกสเองเราเป็นสถาบันการเงินครับคุณแสงเทียนครับเราพัฒนา เกษตรกรด้วยการให้ทุน ดังนั้นเมื่อพี่น้องเกษตรกรมี แหล่งน้ำบาดาลมีบ่อบาดาลมีท่อน้ำหลักแล้วเนี่ย มันจะนำไปสู่การเกษตรได้อย่างไรเนี่ย อันนี้นะครับมันจะต้องลงทุน การลงทุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ท่อย่อยนะครับ
ค่ะ
การทำระบบสปริงเกอร์น้ำ การทำระบบ ท่อน้ำน้ำหยดใต้ดินเพื่อลดการใช้น้ำพยายามใช้น้ำให้คุ้มค่าที่สุด หรือแม้แต่การต่อท่อน้ำเข้าไปแล้วอยากจะปลูกผักในโรงเรือน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเพื่อลดการระบาดของแมลงเพื่อลดการใช้สารเคมีซึ่งจะ สร้างทำให้เราเนี่ย ทำการเกษตรที่เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคมากขึ้นโดยเฉพาะการเกษตรที่เป็นเกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์หรือเกษตรออร์แกนิกก็แล้วแต่การปลูกพืชในโรงเรือนเหล่านี้ต้องลงทุนทั้งสิ้นครับ
ค่ะ
พอมีเรื่องการลงทุนเนี่ยมันก็จำเป็นต้องใช้เงิน นะครับท่านคนที่มีเงินทุนอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกที่จะลงทุนเหล่านี้ได้ แต่สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ ยังไม่มีเงินทุนเนี่ยก็สามารถที่จะพึ่งพิง อาศัย ขอยืมจากทางธกสนะครับซึ่งเป็นธนาคารของรัฐบาลอยู่ ไปใช้ในการลงทุนได้เรามีเงินมีโครงการที่จะอุดหนุนในเรื่องพวกนี้นะครับโดยเฉพาะ ในการที่จะ ทำการเกษตร ที่ทำไม่ต้องทำเยอะครับ ใช้น้ำคุ้มค่าใช้น้ำระบบน้ำใต้ดิน น้ำหยดหรือจะเป็นสปริงเกอร์หรือจะเป็นระบบน้ำในโรงเรือนระบบน้ำที่มัน ใช้ทรัพยากรใช้แรงงานน้อยๆสมัยปัจจุบันนี้นะครับแรงงานหาค่อนข้างจะยาก โดยเฉพาะยิ่งช่วงของโควิดแล้วก็ ปัญหาหลักของพี่น้องผู้ประกอบการเกษตรก็คือจะไปหาแรงงานที่ไหน ถ้าเราใช้แรงงานสักสองสามคนในครัวเรือนได้ก็ยิ่งเป็นประโยชน์แล้วก็ใช้เครื่องมือที่ทุ่นแรงมาช่วยธกสก็พร้อมจะสนับสนุน เงินทุนที่เราจะให้ก็จะเป็นสินเชื่อ ดอกเบี้ยก็ไม่แพงนักนักครับเป็นสินเชื่อ jump start เพื่อ ช่วยเหลือพี่น้องนะครับให้ได้เข้าถึงแหล่งทุนนะครับ
ค่ะ
หรือแม้แต่ถ้ารวมกลุ่มกันได้นะครับเช่น มีจุดที่มีแหล่งน้ำบาดาลแล้วเกษตรกรในบริเวณรอบๆนั้นที่ใช้น้ำร่วมกันเนี่ย ที่พร้อมที่จะต่อท่อน้ำเข้าไปในสวนของตัวเองเนี่ย รวมกันเป็นกลุ่มเกษตรกรรวมกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ใช้น้ำแล้วก็จะรวมกลุ่มกันเพื่อ ทำการผลิต นะครับไม่ว่าจะเป็นผักที่มันเป็นที่ต้องการของตลาดหรือผักที่ สามารถที่จะทำเป็นผักปลอดภัย แล้วทำบรรจุภัณฑ์สวยๆ ส่งขายใน ซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือ convenience store ต่างๆในท็อปในบิ๊กซีอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้นะครับธกสก็พร้อมที่จะลงทุนสนับสนุนถ้าเป็น การให้สินเชื่อในรูปของกลุ่มเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ที่รวมกลุ่มกันได้รวมกลุ่มกันทำการผลิตนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่รวมกลุ่มกันเพื่อมาขอกู้เงินนะ หมายถึงว่า
<chuckles> ค่ะ
รวมกลุ่มการผลิตมีแหล่งน้ำแล้วอยากได้อุปกรณ์ ที่จำเป็นสำหรับการลงทุนเกี่ยวกับระบบน้ำส่วนที่ต่อจากท่อเมนหลักไป
ค่ะ อืม
อยากจะได้เงินทุนสำหรับ การเพาะปลูกพืชผักต้องการสร้างโรงเรือน นะครับ
ค่ะ
ถ้ากู้ในนามกลุ่มแล้วสามารถใช้สินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทย นะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่คิดกับกลุ่มเกษตรกรหรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
ก็ถือว่าต่ำนะครับ
ค่ะ ประมาณเท่าไร
ดอกเบี้ยอัตราร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับคุณแสงเทียนครับ
นี่ ค่ะ ดอกเบี้ย
ใช่ฟังดูแล้วคำนวณแล้วยากเนาะต้องหาเครื่องคิดเลขมาคำนวณ
ถูกมาก
เอาเป็นว่าถ้ากู้หนึ่งล้านบาทเนี่ยเสียดอกเบี้ยต่อปีหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ <chuckles> กู้ หนึ่งล้าน
ก็
ดอกเบี้ย หนึ่งร้อย
ใช่ไหม
ก็ถูกมากเลยนะคะ
ครับแต่จริงๆแล้วโครงการนี้ที่ที่กำลังนำเสนอที่ทางผมกำลังนำเสนอผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
อ่าก็จริงๆแล้วตามหลักการเนี่ยดอกเบี้ยมัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดก็คือหนึ่งล้านก็เสียดอกเบี้ยหนึ่งร้อยต่อปีแต่ต้องนำไปทำการผลิต
ค่ะ
ในนามของกลุ่มแล้วเกิดธุรกิจกับชุมชนไม่ได้เกิดธุรกิจกับคนใดคนหนึ่งนะ
อืมค่ะ
ต้องเกิดเศรษฐกิจชุมชนเกิดขึ้นนะครับต้องมี
ค่ะ ค่ะ
ได้ประโยชน์กับกลุ่มและชุมชน นะครับ
ค่ะ
เช่น การนำไปผลิตแล้วมีการแพ็คบรรจุหรือการแปรรูปนะครับ เกิดการจ้างงานในชุมชนนะครับ แล้วกลุ่มก็ทำหน้าที่เป็นหัวขบวนในการที่จะ ทำในเรื่องของการตลาดทำให้สมาชิกหรือเกษตรกรรายอื่นในชุมชน มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วเงินก็มาหมุนเวียนในชุมชนอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะเป็นธุรกิจชุมชนสร้างไทยได้แต่ต้องกู้ในนามในนามของกลุ่มในนามของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เท่านั้น
เข้าร่วมโครงการธุรกิจชุมชนสร้างไทย กู้ หนึ่ง ล้าน ดอกเบี้ย หนึ่งร้อย ต่อปี ถือถูกมากนะคะ
ครับจะวัตถุประสงค์ในการใช้เงินเนี่ย
ค่ะ
ในเมื่อเรามีมีต้นกำเนิดก็คือสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลที่เป็นคนมาทำแหล่งน้ำให้เราก็ตัดประเด็นปัญหาเรื่องแหล่งน้ำไปละว่าเราจะหาน้ำที่ไหนเพียงแต่ว่าเราจะเอาน้ำจากแหล่งน้ำบาดาลแหล่งนั้นมาสู่กิจกรรมของกลุ่มกิจกรรมของชุมชนอย่างไร อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของกลุ่มที่จะต้องไปช่วยกันคิดช่วยกันออกแบบต้องมีการประชุมกลุ่มสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มครับ มีกลุ่มหลายๆกลุ่มอย่างที่ทางคุณคุณแสงเทียนได้นำเรียนไปนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีอยู่หลายกลุ่มที่ที่เริ่มเข้มแข็งมาแบบนี้
ค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช้รูปแบบอย่างนี้ได้นะครับคุณแสงเทียนถ้าสมมติว่าเอ๊ะเราไม่ได้เป็นกลุ่มเนี่ยเราไม่ได้เป็นธุรกิจชุมชนสร้างไทยเราไม่ได้ทำเรื่องวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะขอกู้ธกสมาทำการเกษตรส่วนตัวได้ไหมทำแบบสมัยใหม่นี้แหละ ทำปลูกผักในโรงเรือนใช้ระบบน้ำหยดใช้ระบบอัตโนมัติเดี๋ยวนี้มันสั่งการจ่ายน้ำทางแอปพลิเคชันได้หมดเลยนะคุณแสงเทียนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีความก้าวหน้าขนาดที่ว่า พี่น้องเกษตรกร ที่เป็นลูกค้าธกสหลายจุดเลยนะครับที่ปลูกข้าวโพดหวาน กับทางร่วมกับทางธกสด้วยอ่ะเป็นโครงการที่ธกสร่วมกับทางบริษัทเอกชนที่เขาทำข้าวโพดหวานนะครับ
ค่ะ
ข้าวโพดหวานก็จะเป็นพืชอายุสั้นประมาณ เจ็ดสิบเก้าสิบ วันก็สามารถที่จะเก็บฝักแล้วก็สร้างรายได้ปีนึงก็หลายรอบ
ค่ะ
กลุ่มพวกนี้นะครับเขาสามารถถ้ามีแหล่งน้ำแบบแบบที่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลมาทำไว้ให้นี่นะเขาจะชอบมากเลย
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้เขาก็แสวงหาแหล่งน้ำแบบนี้พอได้แหล่งน้ำแบบนี้เขาจะปลูกผักอย่างยกตัวอย่างข้าวโพดหวานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
วิธีการก็คือว่า เขาประสบปัญหาเรื่องแรงงานเขาหาแรงงานไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาทำยังไงเขาปลูกข้าวโพดสิบไร่เนี่ยเขาอยากจะ บริหารจัดการภายใต้แค่ผัวเมียภรรยาสามีที่เป็นเกษตรกรด้วยกันนี่แหละ เขาก็ไปลงทุนในระบบของเครื่องวัดความชื้นที่ใช้โซลาร์เซลล์เป็นเป็นเป็นมีกล่อง control เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีผ่านแอปมือถือโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะดาวน์โหลดตั้งค่าหรือตั้งค่าไว้ว่าถ้าความชื้นของน้ำในดินชื้นต่ำ ดินมันเริ่มแห้งต้นข้าวโพดมันต้องใช้น้ำระบบมันก็จะสั่งให้ วาล์วน้ำเนี่ยเปิดใช้น้ำเมื่อน้ำไหลเข้าแปลงหรือสปริงเกอร์ไหลพ่นแล้วหรือระบบน้ำใต้ดินพ่นออกมาหยดออกมาแล้วความชื้นมันได้ตัวเซ็นเซอร์ความชื้นมันก็จะไปสั่งตัดน้ำ ทำให้หยุดจ่ายน้ำทำให้น้ำไม่เยอะเกินไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้สามารถที่จะลงทุนได้จริงๆแล้วลงทุนไม่ได้เยอะครับ
อืม
แล้วก็สามารถขอกู้เงินติดต่อธกสสาขาใกล้บ้านเพื่อที่จะ ดำเนินกิจกรรมเรื่องพวกนี้ได้เรื่องพวกนี้สอดคล้องกับการเกษตรสมัยใหม่ครับคุณไก่เทียน
ค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าเกษตรแม่นยำใช่ไหมคะท่านผอ
เป็นเรื่องที่ ครับผม อ๋อใช่ครับเป็นเกษตรแม่นยำและเป็นเกษตรสมัยใหม่ที่ใช้ระบบอัตโนมัติ
ค่ะเกษ อืม ค่ะ
ลดปัญหาในเรื่องแรงงานนะครับ
งั้น
แล้วก็สามารถที่จะ control ควบคุมการให้น้ำทำให้ประหยัดน้ำด้วยประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำ
ค่ะ
ประหยัดค่าแรงครับผมก็เป็นช่องทางนึงที่ธกสพยายามที่จะส่งเสริม
ค่ะ
ให้มันสอดคล้องกับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับคุณคุณแสงเทียน
ค่ะ ของ ค่ะ ก็นอกจากรวมกลุ่มกันแล้ว ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเกษตรกรรายย่อยที่เป็นหัวก้าวหน้า ทำเกษตร เอ่อ แม่นยำนะคะ ถ้าเขาเรียกว่าเกษตรสมัยใหม่เนี่ยนะคะ สามารถใช้เทคโนโลยีต่างๆ
ใช่
การลงทุนเหล่านี้ก็สามารถจะไปปรึกษาธกสได้ด้วยนะคะ นอกจากโครงการธุรกิจชุมชนสร้างไทย
ใช่ครับ
กู้ หนึ่งล้าน ดอกเบี้ย หนึ่งร้อย บาทต่อปี อันนี้ในนามกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ ที่จะ
ใช่ครับ
สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ท่านผู้ช่วยอุทัยมีอะไรเพิ่มเติมคะ ท่านผอ.คะ
ทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าการการจะผลิตอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องมีตลาดนำครับ
ค่ะ
เราจะมีน้ำมีกำลังในการผลิตแต่ถ้าตลาดมันไม่ไปหรือมันไปไม่ไหวเกษตรกรมันก็อยู่ลำบากครับ การจะกู้เงินมาก็เป็นภาระด้วยแต่ถ้ามีตลาดมารองรับ หรือเป็นพืชที่มีตลาดเขาเรียกว่าตลาดนำการผลิตนี่เป็นคำสมัยใหม่เลยนะครับคุณแสงเทียน
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่ที่จำเป็นเลยสำหรับเกษตรกรถ้าจะปลูกอะไรมันต้องมีตลาดนำแปลว่ามันมีความต้องการของตลาดมาเป็นตัวดึงหรือเป็นจุดสนใจให้เราทำการผลิต ธกสเองก็อยากจะส่งเสริมนะครับในพื้นที่ที่ มีการ ที่ทางสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเข้ามาขุดเจาะให้เนี่ยอยากให้ ให้มีความยั่งยืนในการประกอบอาชีพในบริเวณนั้นเราได้น้ำทรัพยากรน้ำบาดาลมา โดยที่เรามีคนมาคอยช่วยเหลือเราเนี่ยถือว่าตัดแรงตัดประเด็นปัญหาเราไปเยอะมากเลยนะครับน้ำนี่เป็นหัวใจหลักนะครับไม่ใช่เงินกู้นะครับน้ำนี่แหละคือปัจจัยหลักถ้ามีน้ำทำได้ทุกอย่าง แต่ถ้ามีเงินกู้แต่น้ำไม่มีทำไม่ได้นะครับคุณแสงเทียนเพราะฉะนั้นเมื่อมีน้ำบาดาลแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะปลูกอะไรเนี่ยมันจะต้องดูเรื่องการตลาดครับ
ค่ะ
ตลาดเนี่ยถ้า เกษตรกรก็สามารถมาปรึกษาธกสได้ครับว่าเอ๊ะถ้าจะปลูกพืชตรงนี้เนี่ยธกส มีใครรู้จักที่ทำเรื่องการตลาดอยู่ไหมเนี่ยนะครับอย่างทุกวันนี้เราเราส่งเสริมในเรื่องของ เกษตรกรในเรื่องของการปลูกมันฝรั่งนะครับ กับทางบริษัทที่เขาเป็นเจ้าใหญ่ในการผลิตมันฝรั่งใส่ใส่ถุงใส่ซองเนี่ยนะครับ ที่เราไป
ค่ะ
หาซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะ เขามีการรับซื้อมีการประกันราคานะครับมีการส่งเสริม นะครับเราก็อยากจะสนับสนุนให้เกษตรกรที่ปลูกพืชแบบนี้ครับเป็นปลูกพืชระยะสั้นอายุสั้นไม่ยาวมากนัก ใช้น้ำที่เรามีแล้วเนี่ยเพื่อไปผลิตแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย มันก็จะทำให้เราไม่มีความเสี่ยงในการผลิตเพราะปลูกแล้วมีคนรับซื้อมียารับซื้อ นะครับ
ค่ะ
นอกจากตลาดตรงนั้นแล้วเนี่ย ทางธกสเองทุกวันนี้เราก็ทำนะครับเราทำเรื่องตลาดประชารัฐหน้าสาขาธกส เรามีจุดขายสินค้าให้กับพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะขายสินค้าเองเอ๊ะบริเวณหน้าธกสสาขาวันนี้ก็มี แต่ในแต่ละวันนี้ก็จะมีลูกค้าธกสเข้ามาติดต่อใช้บริการที่ธกสเยอะนะครับ อย่างอย่างตอนนี้อย่างผมเนี่ยอยู่ที่ ธกสที่ ที่ในบริเวณของสาขาเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตั้งอยู่ในใจกลางเมืองก็จะมีผู้มาใช้บริการเยอะ ทุกวันศุกร์เราก็มีตลาดประชารัฐหน้าธกสก็สามารถที่จะนำผลผลิตของพี่น้องที่ได้จาก แหล่งน้ำบาดาลตรงนี้ทำการผลิตของที่มีคุณภาพปลอดภัยแล้วเนี่ย มาติดต่อเรามาวางขายหรือจะเป็นธกสสาขาอื่นทั่ว ภาคเหนือตอนบนแต่จังหวัดนี้ก็ยังสามารถทำได้หรือภาคเหนือตอนล่างก็ยังได้ด้วยซ้ำไปนะครับนโยบายเดียวกันที่ธกสพยายามที่สนับสนุน ให้มีตลาดหน้าสาขาเพื่อที่จะเป็นช่องทางนี้นะครับ นอกจากช่องทางนี้แล้วเนี่ยธกสเอง ก็เป็นตัวเชื่อมเราไม่ได้ทำหน้าที่การตลาดโดยตรงแต่เราทำตัวเป็นตัวเชื่อม เราทำร่วมกับหลายส่วนงานที่ผ่านมาเราทำ มะม่วงนะครับส่ง ร่วมกับทางปตท โอ อาร์ ซึ่งเขามีสถานีบริการน้ำมันปตททั่วประเทศเนี่ยนะ ที่จะเป็นจุดจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรที่ตามความร่วมมือกัน ก็จะเป็นช่องทางสร้างตลาดนำคำว่าตลาดนำก็คือมีตลาดอยู่แล้วครับคุณแสงเทียน
นอกจากธกสจะเป็นแหล่งทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วนะคะ เรายังสนับสนุนเกษตรกรรวมกลุ่มสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของการตลาดเราก็ช่วยนะคะ
ครับ
รวมถึงธกสสาขาแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่เราด้วย เห็นมีตลาดนะ
ใช่ใช่
ทุกวันอังคารนะคะ ท่านผอคะค่ะ
ใช่ใช่
เราก็ช่วยประชาสัมพันธ์กัน แล้วก็ที่วิทยุมกเราก็จะมีตลาดนัดสีเขียวครอบครัวมกด้วยค่ะ ทุกวันเสาร์
ใช่ใช่
ประมาณ แปดนาฬิกานะคะ เกษตรกรก็จะนำสินค้าเกษตรมาจำหน่ายด้วยค่ะ แต่ไปธกสมาเป็นพี่เลี้ยงด้วยก็ได้นะคะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรผู้สูงอายุค่ะ
อ๋อยินดีครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะ ท่านผอคะ เอาเป็นว่าทั้งโครงการธุรกิจชุมชนสร้างไทย กู้ หนึ่งล้าน ดอกเบี้ย หนึ่งร้อย บาทต่อปีในนามกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆ รวมถึงโครงการส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะคะ ซึ่งก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างกรมทรัพยากรน้ำบาดาล โดยท่านศักดาวิเชียรศิลป์นะคะ ท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล รวมถึงทางธกส ธนาคารเพื่อการเกษตรนะคะ ในส่วนภาคเหนือก็ทางสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง ท่านผอ.ภพพรเศรษฐพฤกษา ท่านก็ดูแลอยู่ในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน ถ้าท่านเกษตรกรสนใจสนใจอยากจะได้เรื่องของน้ำบาดาลนะคะ จะลองปรึกษาทีมงานก็โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สอง สอง สาม สาม นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สอง สอง สาม สาม แต่ถ้าเป็นเรื่องของธกสเรื่องแหล่งทุนสามารถสอบถามได้ที่ธกส
ติดต่อที่สาขาเลยครับ
ใกล้บ้านท่านได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับต่อติดต่อได้ที่ธกสทุกสาขานะครับแจ้งเขาว่าเรามีแหล่งน้ำบาดาลอยู่แล้วก็อยากจะลงทุนต่อขยายแล้วก็อยากจะขอความอนุเคราะห์ธนาคารช่วยดูหน่อยว่าเราธกสมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่จะสนับสนุนได้หรือต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการผลิตที่มีตลาดนำการผลิตอยากจะขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ธกสติดต่อที่ธกสได้ทุกสาขาทุกวันเวลาที่เปิดทำการครับ
ค่ะ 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 วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการธกสนะคะ ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบน ท่านผู้ช่วยผอ.อุทัยพิมพ์ไกรนะคะ ที่ได้รับมอบหมายจากท่านผอ.มาโนชบัวองค์ ผอ.หรือว่าผู้อำนวยการธกส ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนมาพูดคุยกับเราทุกวันพุธนะคะ โดยเฉพาะพุธสัปดาห์ที่สองของเดือน ท่านผู้ฟังที่สนใจเรื่องของแหล่งทุนของธกสเพื่อมาต่อยอดในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเรื่องของการเกษตรของเราให้เกิดความเข้มแข็งก็ติดตามกันได้ ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกกับรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรวันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะค่ะขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมขอบคุณผู้ช่วยท่านผอ.อุทัยพิมพ์ไกรแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนนะคะพบกันได้ในครั้งต่อไป หกนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันพุธนะคะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีค่ะท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการผอ.อุทัยพิมพ์ไกร
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ